พ่เศษอ่าพิเศษมันมีพิเศษเสร็จแล้วเเราจะสองไป้าแบบเซ็นโบรเลยไหมคะเอ้มันจะไปส่งได้ไงมันยังไม่มีเหตุเขาก็กลับไปทางานปกติของเราแต่ถ้าการสืบสวนถึงเดี๋ยวเขาก็มีการประสานงานเอง้าจะแจ้งห้อกอ่าวหาเพราะมันันนี้ยังมีขาวออกมาว่าทาง่าน้มีราชการของเนเองก็จะเรียกตัวทางน้องเข้าไปสอบปาคำนะคะท่านก็ก็ก็เป็นไปตามกระบวนการสอบสวนางเราก็ถือว่าปกติแล้ว ก็ก็แค่ัาษาเป็นแค่างต่อมต่อมสองแค่นี้นะครับก็ทางการืบสวนก็ขอเชิญไปให้ปากคาไม่ไม่มีอะไรถ้าน้องน้องก็ผิดถ้าน้องก็ผิดก็ทำอะก็ก็ผิดก็แค่นี้นะครับไม่มีปัญหาแต่ผมผมคิดว่าคงคงรอให้ให้ครบวันที่เจ็ดวันนี้วันที่ไหนครบแล้วเดี๋ยววันที่แปดก็นาอก็มันจะได้ ขังจริงขังจริงอันนี้ผมกลัวมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวสื่อถามนะนิดดีผมตอบว่าขังจริงนะเดี๋ยวด้วยความโารคขังจริงหรือเปล่า,าตักไว้เลยขังจริงครับ